นี่ครับ พิธีมอบทุนการศึกษาของ พี่เก่าให้กับน้องๆสุกุหลาบ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เฮ้ย เท่มากเลยว่ะ
คุณพี่
รุ่นไหนเนี่ย
ร้อยสิบเอ็ดครับ
แล้วทิเบตมาเป็นตัวแทน
ครับ เป็นผู้มอบทุนเลยครับ
หรือไม่ เป็นส่วนตัวเลย
ครับ
เพราะอะไรเออเออเพราะอะไร
ก็
เราเห็นอะไรในตัวน้องหรือว่ายังไงหรือว่าช่วยโรงเรียน
ก็อยากช่วยน้องครับ แค่นั้นเอง <laughs> แค่นี้เอง
แค่นี้ ไม่คิดอะไรมาก
ไม่ได้คิดอะไร
ทุนคุณจตุพรพุทธซ้อน โอ เอสเคหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
กี่ปีแล้ว
เอ่อปีนี้เป็นปีที่สองครับ
เด็กชายพีรพัฒน์คำทองมสองศูนย์เจ็ด
แล้วก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ ครับ
ไม่ชวนเพื่อนๆเราสิบมาด้วย
ก็อาจจะติดธุระกันเยอะ <laughs> ครับพี่
อันนี้คือทุนส่วนตัวเราเองเลยอื
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ม อนุโมทนา
ขอบคุณมากครับ
เท่มากเลยว่ะ
คุณคุณสัสิชาประเสริฐวรกุลเป็นอย่างสูงครับ
ทำอะไรอยู่ตอนทำอะไรอยู่
ผมทำโรงงานเพชรอยู่ครับ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณพัชชัย
จูรี่อยู่ครับ
อืม
สุรัตน์
ครับ
บอกได้ไหมแถวไหน
ขึ้นมอบทุนการศึกษาขอเรียนเชิญ
อยู่ดีโอสยามพลาซ่าครับ ตรงนี้เองครับ
ตรงนี้เองใกล้ๆ
ใช่ครับ แล้วก็มีโรงงานอยู่ฝั่งตรงข้าม
อื
ครับ
ม อุดหนุนได้เลยครับ
<laughs> แก่แล้วพี่
มันเท่มากเลยเนี่ยทั้งผมทั้งอะไรเนี่ย
ขอบคุณมากครับพี่
สวัสดีครับ
ค่ะ
ในฐานะครูใช่ไหม
ค่ะ
สอนอยู่ชั้น
มสองค่ะ
มสอง
ค่ะ
วิชาอะไรครับ
ขอขอบพระคุณคุณพัชชัย
แนะแนวค่ะ แนะแนวค่ะ
แนะแนวอ๋อ
สุรัตน์ที่เป็นอย่างสูง
ใช่ค่ะ
สำคัญมากเลยวิชาใช่ไหมสำคัญมากเพราะว่า
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณครูพัชรีเกิดศรีขึ้น
สำคัญค่ะเพราะเด็กต้องเรียนรู้อยู่แล้วค่ะ
มอบทุนการศึกษาขอเรียนเชิญครับ
เรียนรู้การเข้าใจตัวเองเข้าใจผู้อื่นแล้วก็การให้คำปรึกษา
อืม
ใช่ค่ะ
เห็นสภาพภาพของภาพวันนี้เป็นไงบ้าง
ดีค่ะออกมาได้ดีค่ะ ออกมาได้ดีค่ะ
<laughs> มีเด็กๆที่เดือดร้อนจริงๆเยอะไหมเนี่ยที่เป็นครูแนะแนวเนี่ย
เยอะค่ะแต่ว่า
ปัญหาของเด็กส่วนใหญ่คือ
เอ่อ ส่วนมากจะเป็นการเรียนมากกว่าค่ะเอ๊ะทุนเหรอคะ
ไม่การทั่วไปของเด็กสุกุหลาบ
ส่วนมากจะเป็น
ที่มาปรึกษาครูอย่างเงี้ย
อืมเรื่องเอ่อ
คุณครูมารีตันติกุล
การเรียน
โอ เอสเค
แล้วก็การ
หนึ่ง ร้อยสิบหก จำนวนสองทุน
ไม่เข้าใจตัวเองอย่างเงี้ย
อย่างนั้นเลยเหรอ
นายธนทศ
ใช่ค่ะ
เช่นยังไงไม่เข้าใจตัวเองคือ
นคร มห้า
การไม่
ผมจะเรียนอะไรดีหรือว่าไง
ใช่ค่ะประมาณอยากเรียนอะไรดีผมยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าอยากเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมก็จะมาปรึกษา
อืม
อืม
แล้วครูจะใช้ใช้วิธีการแนะแนวยังไงครับ
นายเทชาติแก่นยาหวาย
ก็ต้องให้เขา ลองตัวเองว่าชอบสิ่งอะไรก่อนแล้วก็ก็เราค่อย
มห้า
step ต่อไปก็ตะล่อมเขาให้ทำแบบทดสอบบ้างอย่างเงี้ยอืม
เคยมีเคสใหญ่ๆไหม
เช่น
ขอขอบพระคุณคุณพัชรีเกิดศรี
ที่เคยเจอเคสใหญ่ๆคือแบบ
ก็จะเป็นปัญหาเรื่องครอบครัวปกติอะค่ะที่แบบเหมือนกับพ่อแม่บังคับให้
เป็นอย่างสูงครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ คุณอานนท์อาชีวสุเทพขึ้นมอบทุนการศึกษาขอเรียนเชิญ
ให้เรียนพิเศษแต่เขา
อืม
ครับ
ไม่ไหวแล้วอะร่างกายเขากับสิ่งที่เขาจะเรียนอะมันไม่ไหวสำหรับเขาอย่างเงี้ยเออก็ก็ถูกบังคับอย่างเงี้ยก็
อืม
ก็ไม่ไม่ใหญ่มาก
แล้วครูก็แนะนำว่าไงครับ
ก็ ก็ต้องยอมรับเข้าใจ อธิบายให้พ่อแม่ฟังด้วยความเข้าใจค่ะ
อืมแล้วคุณครูจบอะไรมาถึงมาสอนที่ที่นี่ได้
จบครุศาสตร์จิตวิทยาค่ะ
ทุนคุณสมเด็จบุญชูวงศ์
ที่
OSK หนึ่งร้อยสิบเก้าจำนวนสอง
จบครุศาสตร์จิตวิทยา
อ๋อ
ทุน
ค่ะ
สมัครมาที่เลย
เด็กชายนิติเทพพุ่ม
ค่ะ
จงจงใจมาโดยเฉพาะ
เจริญมสองศูนย์แปด
เคยฝึกสอนที่นี่ค่ะ
อ๋อก็เลยติดใจ
<laughs>
<laughs> โอเคครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นายสราวุธกำจรเกียรติกุลมห้า
เห็นหน้าก็รู้นะครับว่าแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดา <laughs> โดยเฉพาะ คนเสื้อเหลือง
ทุนคุณตรงอู่แก้ว OSK
พิเศษ นอกจากไม่ธรรมดาพิเศษด้วย
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
พิเศษด้วย
พิเศษด้วยพิเศษ
ไม่งอก
นายภูมิเกษมรับพรมหกศูนย์เจ็ด
คนนี้กรีดเลือดมาชมพูฟ้ามากกว่าเราอีก <laughs> เราว่าเราชมพูฟ้าเจออาจารย์ไปฟ้าคนละ
ขอขอบพระคุณ
คุณครูจะขึ้นมอบทุนแล้วนะครับ ต้องประคองไหมฮะ
สองนิ้วค่ะ
<laughs>
ขอเรียนเชิญครับ
ไม่ต้องจูงครับยังแข็งแรงอยู่
ทุนคุณสมศักดิ์คุณสุขจิตบุภาชื่นจำนวนสองทุน นายสักพัฒน์ชุมวิริยะสุกุลมหกหนึ่งศูนย์ นายภูมินทร์โสภณโชติมหกหนึ่งศูนย์ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการสนับสนุนเพิ่มเติมนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ ครับและลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญท่านประธานใน
ครับพี่แน่กำลังจะขึ้นไป กล่าวโอวาทให้กับน้องๆที่รับทุนนะครับ
คุณครูที่
เปิดยังเปิดไม้ยัง เปิดไม้ยัง
ครับ เรียนท่านผู้อำนวยการสมหมายวัฒนชู ครูใหญ่ของพวกเรานะครับ ในความคิด
เฮ้ยดังดังกว่านี้
ท่านผู้ปกครอง
มันเบาไป
ครูเก่า ศิษย์เก่าแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ เห็นน้องๆได้รับโอกาส ที่ได้รับทุนจาก คน เหล่านี้ของพวกเรานะครับผมฝากน้องๆว่า ตรงนี้เนี่ยถามเมื่อครู่ได้ข้อมูลว่าเฉพาะผู้เรียนดีก็มีจำนวนหนึ่งผู้ที่ขอทุนก็มีจำนวนหนึ่งนะครับแต่ไม่ว่าจะขอทุนหรือเรียนดีก็ตามเถอะ ผมว่าสิ่งที่ได้ก็คือว่าน้องๆของเราที่นี่เนี่ย นอกจากได้โอกาสมาเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยซึ่งเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตในเวลานี้วันนี้นะครับ ยังมีโอกาสได้รับทุนขณะที่มีคนมาขอทุนต้องเยอะตั้งแยะแล้วก็ไม่ได้ ก็ขอรู้ว่าน้องๆเนี่ยเป็น ส่วนหนึ่ง ของสังคมพวกเราขอดูรอบๆสิครับว่าไม่ว่าครูเก่าศิษย์เก่าผู้ปกครอง ได้เข้ามาร่วมนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเอาโอกาสมาให้ ขอให้ใช้จังหวะใช้โอกาสนี้เนี่ย ดำรงตน ให้ตลอดรอดฝั่งและไปถึงฝั่ง ความสำเร็จในชีวิตนะครับเมื่อแต่สิ่งที่อยากฝากมากที่สุดก็คือว่าเมื่อได้รับความสำเร็จแล้ว มาดูแลน้องๆ ที่สวนกุหลาบมาดูแลสื่อสารจิตวิญญาณของพวกเรา อย่างที่น้องในวันนี้เนี่ยได้รับโอกาสจากโรงเรียนสวนกุหลาบในการที่จะได้มานั่งหรือมาเล่าเรียนที่นี่ได้รับโอกาสจากพี่ๆผู้ปกครองครูครูเก่าที่ให้โอกาส ให้ทุนการศึกษาให้เพื่อจะได้มีโอกาสทำงานและก็เรียนทำและก็เรียนที่นี่ต่อไปผมฝากสิ่งเหล่านี้ไว้ในความทรงจำของน้องๆว่าพวกเราช่วยกันนะครับและที่สุดเนี่ยพี่ใหญ่ ที่ ฝากฝากฝังกันมาตลอดนะครับท่านอดีต ประธานองคมนตรีนะครับฝากอยู่ตลอดเวลาว่าอย่าลืมกลับมาตอบแทนบุญคุณแผ่นดินนะครับฝากน้องๆท่องเอาไว้ขอบคุณครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ครับขอขอบพระคุณคุณสุรพลเตชะอุวิจิตรเป็นอย่างสูงครับ และลำดับต่อไป ก็จะมีตัวแทนนักเรียนหนึ่งคนนะครับที่จะได้มา
เรียน เรียนท่านประธานในพิธีและผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กระผมนายจิรพัฒน์เกียรติสกุลทอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เป็นนักเรียนทุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ กระผมรู้สึกเป็นเกียรติและ ซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก กระผมขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะนำทุนการศึกษาในครั้งนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และพวกผม จะตั้งใจเรียนประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีทั้งในและนอกโรงเรียนครับ ในสุดท้ายนี้ ก็ขอเชิญ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ กล่าวขอบคุณผู้มอบทุน ที่สละเวลาและมอบโอกาสให้พวกเราทุกคนครับ นักเรียนนักเรียนเคารพ
ขอบใจผู้แทนนักเรียนเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็เป็น นะครับเอ่อเคอะเขินนะครับ อาจจะ ซุ่มซ่ามอยู่บ้างนะครับ ก็เป็นความคุ้นชินนะครับของเอ่อโรงเรียนชายล้วนของเรา ทั้งหมดคุกเข่า นั่งพับเพียบเลยครับ วางพานให้เรียบร้อย ทั้งหมดไหว้ ไหว้เสร็จแล้วส่งพานโดยอัตโนมัติลูก ช่วงนี้เป็นช่วงรับพรนะครับ ก็เป็นความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตของพวกเราเอง
ครับนี่ก็เป็นช่วงที่ น้องๆจะต้อง ขอบคุณพี่ๆทั้งหลายนะครับที่ มอบทุนให้ก็จะเป็นทีละชุดทีละชุดครับวันนี้
ลูกๆ ขวาครับหมุนขวา
ทุนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบแปดทุนนะครับ ก็ หวังว่าน้องๆทั้งหนึ่งร้อยสิบแปดคนก็ จะมีความเป็น
ทั้งหมด
สุภาพบุรุษสุกุหลาบ
ไหว้
ต่อได้มีประโยชน์ต่อ ประเทศในอนาคต
โอเคครับขอบคุณลูกๆชุดแรกมากครับหยิบพานแล้วก็ นะครับ เดินมาทางด้านนี้เลยครับ ท่านผู้มีเกียรติท่านใดยังไม่ออกมาเรียนเชิญอีกหนึ่งท่านนะครับ เชิญเลยครับ
ประมาณ แปดร้อยปีได้มั้ง <laughs> อายุรวมทั้งหมดเนี่ย
ลูกๆแถวที่สาม
ถ่ายถ่ายพี่ตอนถ่ายถ่ายที่ตอนจับมือเนาะ เด็กบอก จึงมาก
ท่านผู้มีเกียรติที่ไม่มีภารกิจต่อเนื่องนะครับก็ช่วงสุดท้ายทางเรียนก็อยากเรียนเชิญทุกท่านได้ถ่ายรูปนะครับเป็นที่ระลึกร่วมกัน นะครับก็ เรียนเชิญทั้งสองท่านทางด้านข้างด้วยนะครับ
ก็เป็นการถ่ายภาพหมู่ครับ หมู่แบบนั่งๆนะครับหมู่แบบนั่งๆระหว่างพี่ผู้ให้และน้องผู้รับนะครับ
และ คุณแบบฉบับสวนกุหลาบด้วยการบูมสวนนะครับ อ่า โอเคครับเดี๋ยวครูจะให้อานับสัญญาณนะครับ ถ้ากอดคอได้ก็กอดคอตามความเหมาะสม
เราต้องบูมกลับดิอย่ายอมอย่ายอม
โอเคไม่ต้องยืนก็ได้ลูกนั่งครับนั่งนั่งนั่ง
เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวคืนน้อง
โอเค ทั้งหมดกอดคอครับถือว่าเป็นการขอบคุณแบบนะครับเลือดสุภาพบุรุษสวนกุหลาบบูมสวนพร้อมสามสี่สามสี่ เชิญเลยครับ ดังๆเลยลูกดังๆเลยลูก สามสี่ สามสี่
ดัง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  ดัง
สามสี่ สามสี่ และพวกเราครูเชิญชวนขอบคุณท่านผู้มีเกียรติอีกสักครั้งครับนักเรียนนักเรียนเคารพ กราบขอบพระคุณทุกทุกท่านเป็นอย่างสูงครับที่วันนี้เสียสละเวลาเดินทางมา
เฮ้ยพี่พี่ยอมเหรอ พี่พี่ยอมเหรอ
โอกาสและจุดไฟทางการศึกษาให้กับลูกๆและโอกาสนี้ครับ
เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  พี่พี่ไม่ยอม พี่ขอบูมกลับ
โอกาสนี้ครับขอกราบท่านผู้บริการขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ถ่ายรูปรวม
อ่ะ อุ้มสวนพร้อม
ด้านหน้า
สามสี่เว บูมฮะเรเรเรอะลาลาลาเอ เอส ยู เอ เอ็น เค ยู แอล เอ อาร์ บี suankularb
อ่าผมมือให้พี่ๆด้วยลูก เลือดชมพู
เว ปุ้มลาเล่เล่เล่ฮะอุลาอุลาอุลาเอ S U A N K U L A R B สวนกุหลาบ หน้าแดงกันเป็นแถว
โอเคครับโอกาสนี้ท่านผู้อำนวยการท่านผู้อำนวยการขอกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมพิธีได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกร่วมกัน แล้วก็คู่กับ
นายกนี้ยกนี้ยกนี้
ป้ายงานด้านหลังด้วยเรียนเชิญทุกทุกท่านเลยนะครับบางท่านอาจจะยืนบ้างนั่งบ้างรวมถึงด้านซ้าย
ยกนี้อ่ายก นี่ครับ ก็จะเป็น เป็นอนาคตของชาติต่อไปนะอ่า
เรียนเชิญคุณยายนั่งที่ด้านหน้าเลยนะครับ กราบเรียนเชิญนะครับ
หน้ามืด
ไหลให้เข้มแข็งมีภูมิคุ้มกันแล้วก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าขับเคลื่อนการศึกษาและชีวิตของตัวเองให้นะครับ ไปข้างหน้าได้อย่างราบรื่นแล้วก็มีความสุขนะครับ ในนามโรงเรียนสวนกุหลาบวิไลก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาเดินทางมารวมถึงนะครับ
ก็ จบแล้วครับ พิธีมอบทุนการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ
มาร่วมมอบทุนเปิดโอกาสให้กับลูกของเรา
นานๆ โชคดีมากที่ผมได้มาโรงเรียนในวันนี้ก็ได้เก็บภาพ
นะครับโอกาสหน้าฟ้าใหม่นะ
บรรยากาศของ
ครับโรงเรียนสวนกุหลาบวิไลก็ขอ
งานมอบทุนโรงเรียนครับ
เรียนเชิญทุกๆท่านได้มาร่วมเป็นกำลังใจ แล้วก็ส่งต่อการ
โฉมหน้าผู้ปิดทองหลังพระ
นะครับในปีต่อๆไปด้วยเช่นกัน
หลายคน
นะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านได้
ยี่สิบปีมาแล้ว
เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ
ที่ทำการมอบทุนให้น้องๆครับ
นะครับ ถ้าวันนี้มี เอ่อเรื่องราวปัญหา
ขอบคุณที่ชมคลิปป๊าป๊านะครับ
แล้วก็อย่าลืมอะไร
แล้วก็ อย่าลืม อย่า
ติดตามอีกหลายคลิป
อย่าลืมติดตามอีกคลิปหนึ่งยังมีอีกหลายๆคลิปเลยแล้วก็
ที่สำคัญคือ
ที่สำคัญคืออย่าลืมสั่งน้ำพริกกากหมูด้วยนะครับ
ของใคร
ของแฟรงกี้